สวัสดีทุกคนพบกับ Mortal Kombat 11 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Rain นะ มาลุยกันด้วยคีย์บอร์ดเหมือนเดิม Son of Argus Rain นี่ก็เป็นพลังพลังของเขานี่แบบพลังจากเทพเลยนะ พ่อเขาเป็นเทพ เป็นลูกครึ่งเทพอะสเกลพลังก็สู้กับไรเดนได้สูสีเลยนะแต่ละแบบก็เหมือนเดิมทุกคนเนี่ย เห็นไหมหนึ่ง variation ก็จะมีหลายสีนะ ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมอยากจะเล่นมากเลยนะ ในภาคที่ สิบ มันก็มีโผล่มาในเนื้อเรื่อง แต่ว่ามันไม่มีตัวละครให้เรามาเล่นนะ ในภาคนี้เขากลับมาเราก็ได้เล่นอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลย ส่วนโซนนี้เหมือนพวก Injustice เลยสำหรับผม ชุดนี้มันอิงมาจากภาคไหนลองอธิบายกันได้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันไง มันก็มีอันที่ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ผมใช้นี้แล้วกัน Hurricane Strength ถ้าเป็นสีอื่นเดี๋ยวเหมือน Scorpion เหมือน Sub-Zero ไป Cinematic ผมปลดมาปลดล็อกแค่สอง Tower เอง ก็ใส่ไปหมดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ท่าทางที่ผมใช้ มาเดี๋ยวเรามาเลือกหน้ากากกัน เหมือนเดิมครับ ต้องเน้นเรืองแสง บางอันก็เป็นหน้ากากทั้งหน้าเลย ดูนี้ดิทุกคน แบบปิดทั้งหน้าเลยนะ แต่ผมสรุปแล้วว่าจะเอาอันนี้มันเรืองแสงได้ ผมชอบของที่มันเรืองแสงนี่แหละ อันนี้ก็เดี๋ยวผมเลือกแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน Brace Idonio ต่อไปเป็นเกาะแขนหัวไหล่งั้นเลย มันก็คงไม่ต่างกันมากหรอกมั้งเอานี้แล้วกัน Thunderhead Shoulder Guard ดันให้หมด ดัน เอ็ก พี ไว้ ไว้เก็บช่องสุดท้ายก็พอ เรามีโทเค็นเยอะ บูสต์ไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลุยกัน ใน Tower of Time แบบ ห้า ตัวนะวันนี้ มา Heroic Tower แบบ ห้า ตัว No Modify ระดับ Medium นะ ลุยแบบกลางๆนี่แหละก็มันแล้ว คนแรกเป็น Scorpion เลยงั้นเหรอ จะ Brutality ดีไหมนะ หรือจะ Fatality ดี ดูกันว่าเขาจะคุยอะไรกันครับ อากัสจะไม่ปกป้องนายหรอกเรน เหมือนที่นายไม่ได้ปกป้องซาโตชิใช่ไหมล่ะ อย่ามาพูดถึงลูกชายของข้าอย่างนั้นนะ หนึ่งสอง ดูสิว่าจะโหดตั้งแต่ตาแรกเลยไหม อืม วอร์มมาไม่รู้ว่า จะคล่องขนาดไหนนะทุกคน โอ้ย ให้ตายเธอฮันโซ อืมกระชากมา หนึ่งสอง นี่นะ โอ้ย อืมว่าเป็นคนเดียวไงล่ะ หนึ่งสองสาม อืมโคตรชอบท่านี้ แกร็บมา เรียบร้อย โอเครอบแรกถือว่าผ่านไปได้สวยนะ ไป มาหนึ่งสองเตะไป อุ๊ยกดผิด ไม่งั้นมันจะได้ต่อเนื่อง อืมกรีดก่อน โอ้ยพลาดเอ้ยพลาดปุ๊บโดนปั๊บ โอ้ยผมเบอร์ปุ่ม <laughs> โอ้เอานะ อืมหนึ่งสอง อืมได้แล้วติดแล้วทุกคน อะไรจ๊ะ จะวาร์ปอะไรหืม โอ้ย ให้ตายเถอะอันโซ ลืมไปเลยว่านายใช้เฟทโบได้นี่นะ เออ นี่ บล็อกเก่งนัก กระชากออกมา โคตรเท่ บัลลังก์น้ำ โอเคทุกคนไปลุยกันต่อ โอ้ต่อไปเป็นแคสซี่เหรอไม่อยากจะทำร้ายเธอเลย ให้ตายเถอะ ผมจะไม่รุนแรงกับเธอมากนักแล้วกันนะทุกคน ดูซิจะคุยอะไรกัน
Sup?
ซับ แหวกว่านวารีออกมาเลย
How about that?
อีกแล้วเหรอ
Another wannabe emperor.
อีกคนที่อยากจะเป็นจักรพรรดิของเอาเวิลด์ คิดยังไงมาดูหมิ่นเทพเจ้า
That's the least I'm doing to you.
นี่มันแค่เล็กน้อยที่ฉันทำนะ แต่แคสซี่ก็พูดถูก อืมใส่ combo ก่อน Rain มันเป็นคนที่แบบ เออพลังมันดีนะพลังมันสุดยอดเลย แต่มันก็หายในอำนาจ นี่นะ อืม อุ๊ย อะไรจ๊ะแคสซี่ สเต็ปเดิมเลยผมชอบหนึ่งสองเตะไป โอ้ย อือหือ แคสซี่ ใจเย็น Crushing Blow ไป อืมกระชาก เดือดจริง โคตรมันเลยตานี้ ใส่สนัวเลยนะ โอ้ยมันบังคับอะไรมา นี่นะ <laughs> Crushing Blow อีกแล้ว เตะดึงมากรีดเตะ อืม ควางด้วยศพพระเซาหลิน สุดยอดใช้กาอากาศได้ด้วย ใจเย็นแคสซี่โอ้ย อือหือ อือหือใส่พี่รวยนะ ให้ตายเถอะแคสซี่ อืมหยุดทั้งที หยุดทักทีเหอะลิ้นพันหมดแล้วเนี่ยหนึ่งสองเตะไปหนึ่งกดไม่ทันอีกแล้ว อืมบล็อกไว้ก่อน กลับมา นี่แน่ ให้ตายเถอะแคสซี่ เล่นซะเกือบน่วมเลยนะ นอนไปก่อนแล้วกันรอบนี้ อืม Rain win โคตรเท่ โอเค let's go คุณผู้ชม ไปกันครับ ต่อไปเป็น Night Wolf เหรอ คนนี้นี่ เป็นตัวละครที่อยู่ในหนังภาพยนตร์ด้วยนะ แต่ภาพยนตร์เรื่องนั้นนะตอนที่ฉายผมยังไม่เกิดเลย ในภาคเก่าๆภาคคลาสสิกกันนะ โอเค เผ่ามาตุก้าไม่ควรจะกลัวนายนะ จักรวรรดิของข้าจะหยุดที่เขตพรมแดนของเจ้านะ เราเคยได้ยินคำสัญญาแบบนั้นมาก่อนแล้ว เคโนจากแบ็กดากอนมันเคยทำอะไรสักอย่างกับเผ่าของนายวูฟนั่นแหละ แล้วก็หักหลังนายวูฟอะ เนี่ย หนึ่งสอง อืมชาร์จเข้าไป Crushing Blow ซะ หนึ่งสองสามอากัสพังช อุ้ยบอกได้อีก โอ้ย ให้ตายเถอะนายวูฟ ยอม โอ้ย เกรงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยปล่อยบล็อกมาดีอีก อืม ใจเย็นสิ นายทำฉันระแวงไปแล้วอะไรวะเนี่ยผมเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ผมเกรงกันหมดแล้ว อืม Fatal Blow ไปสิ อืม นี่นะ นายนะ กลายเป็น Revenant ไปแล้วนายวูฟ ขอโทษทีคุณผู้ชมเมื่อกี้จังหวะเบลอร์จริงๆอยู่ดีก็ลืมปุ่มเฉย โอเคหนึ่งสอง กรีดเข้ามา Crushing Blow เตะสวนไป อืมกระชาก โอ้ยบล็อกได้ โดนสวนเลย ดื้อจัง โอ้ย อืม อืม Crushing Blow อีกแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เตะ โอ้ยบล็อกอีกแล้ว เก่งจังเลยนะเนี่ย โอ้ย มันต้องเจอนี่ทั้งหน่อย ทุกคนดู อืม ปลีอะ <laughs>
I am why mortals cry. Rain wins.
โทษทีนะนายวูฟ แต่ฉันจะไม่ต้องทำจริงๆอะ จะติดเหลืองไหมนะ เดี๋ยวช่างมันเถอะเอาไว้ก่อนลุยกันต่อทุกคน ต่อไปท่านซับซีโร่งั้นเหรอ มา คลิปที่แล้วเพิ่งเล่นซับซีโร่ไป มาดูกันว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับ แม่มาในสีม่วงซะด้วย ท่านซับซีโร่เราเป็นแฟนคลับผมหรือเปล่าเนี่ย หรือว่านายจะมารับใช้ฉัน นายเป็นลูกครึ่งเทพงั้นเหรอ
The firstborn son of
บุตรชายคนแรกของอากัสไงล่ะ ที่พูดมามันดูไม่ค่อยมีน้ำหนักเลยนะ ให้ตายเถอะท่านซับซีโร่ อืม ท่านไม่เชื่อข้างั้นเหรอ นี่นะ อืม เอาอีกที เอ้า ไม่โดนเฉย หนึ่ง สอง ถีบไปก่อน นี่นะ Geyser Kick กรีด โอ้ย Crushing Blow นี่นะ โอ้ย หยุดก่อนท่านนะ อืม นอนไปเลย
I am magnificent.
ตั้งสมาธิรวบรวมสติก่อน โอเค
Round two.
หนึ่ง สอง กรีดมา เออเตะไป เฮ้อ ใจเย็นท่าน โอ้ย ไม่โดนอีก อืม หนึ่ง สอง Geyser Kick หนึ่ง สอง กระชาก เตะ อืมชอบ combo นี้ กดติดทีไรรู้สึกสะใจมาก อืม แต่ผมก็พลาดหลายรอบอยู่ ถ้าคุณผู้ชมเห็น จากไฟมูนะ เออ เนี่ย อืม หยุดซะเลยท่านนะ มาทุกคน friendship สักหน่อย ประเดิมด้วยเลนนี่แหละคนแรกเลย ที่จะ friendship นะ ต้อนรับสงกรานต์ ยิงน้ำออกจากนิ้ว
Friendship. Rain wins.
ได้รับรางวัลเป็นเจ้าปลาตัวนี้เหรอ โอเค ไปลุยกันต่อครับทุกคน อีกตัวหนึ่ง โอ้ ท่านเจ้าข้าลืมไปเลยว่าเป็นท่านเนี่ยนะ มาข้าจะยึดอำนาจจากเอาเวิลด์ของท่านเอง มาดูซิว่าเลนของเราจะทำสำเร็จหรือไม่ บังเอิญพอดีที่ชาวข่านมาอยู่ตอนสุดท้าย สุดยอด ผมจะ fatality เขาแล้วกันนะ ไม่มีเดโวล่าเป็นไรรอบเนี้ย มา โคตรเท่ แกจ้องจะชิงบัลลังก์จากข้างั้นเหรอ <laughs> หัวเราะเลย บัลลังก์ของเจ้าเหรอ มันเป็นของคิตาน่าไปแล้ว ระวังปากหน่อยชาวอีเดเนียน มา อุ๊ย นี่แน่หนึ่งสองสาม กระชาก หนึ่งสองสามอากัสพลังค์ โดนซะ นี่นะ อีกสักที อืม อะไรกันท่านยืนนิ่งเลยอะหืม นี่แน่ <laughs> Crushing Blow ไปซะ อยู่ดีท่านก็ยืนนิ่ง
Round two.
หรือท่านจะมาโหดตานี้ นี่นะ โอ้ย หนึ่งสองสามอากัสพลังอีกรอบหนึ่ง โดนซะเลย หนึ่งสองไกเซอร์คิกหนึ่งสองกระชากมา เตะสวนไปโคตรมัน เออยืนพอดีอีก โอ้ยโดน Crushing Blow อืมเป็นไงล่ะอืม นี่นะ ชักจะ ดื้อด้านแล้วท่านเนี่ย อืม เข้ามาอืม Crushing Blow ไป นี่นะ แป๊บมาแล้วกัน นี่เนี่ย finish him ตายซะเถอะนะ โอเคระยะได้แล้วต้องใกล้เลยนี่หว่า โดนซะท่านนะ โคเท่มีเงาของ Smoke Reptile แล้วก็ เออร์แม็กซ์
Fatality. Rain wins.
เรียบร้อย จะติดเหลืองไหมนะ <laughs> เอาละต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูถึงจบคลิปนะถ้าชอบการต่อสู้หรือว่าเป็นแฟน Mortal Kombat นะครับอย่าลืมแวะเวียนกลับมารับชมก็ได้นะคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเบื่อเบื่อเหงาก็กลับมารับชมก็ได้ฮะเจอกันทุกคน